สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Rama Variety นะคะ วันนี้อยู่กับแอร์กันอีกเช่นเคยค่ะ และแน่นอนนะคะ เรื่องดีๆ ที่เราจะเอามาฝากในช่วง Health Aware ในวันนี้เนี่ยนะคะแอร์มั่นใจเลยว่าเป็นเรื่องที่หลายๆ คนกำลังสงสัย นั่นก็คือในเรื่องของการดื่มน้ำค่ะคุณผู้ชมคะเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะคะ นอกจากจะมีน้ำเปล่าแล้วเนี่ยก็จะมีน้ำแร่ รวมไปถึงน้ำวิตามินต่างๆ ซึ่งราคาแพงๆค่ะ วันนี้นะคะก็เลยจะขอมาไขข้อสงสัยกันนิดนึงนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการดื่มน้ำที่ถูกวิธีเนี่ยควรจะดื่มยังไงนะคะ ขอต้อนรับนะคะ น้องออยนักโภชนาการจากครอบครัวรามาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอร์
มาก็ดีเลย พี่กำลังสงสัยมากๆเลยนะน้องออย ปัจจุบันนี้เนี่ยพอเดินเข้าไปตามร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นได้เลยว่าน้ำเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่าน้ำแร่รวมไปถึงน้ำวิตามินและที่สำคัญราคาแพงด้วยจริงๆแล้วการดื่มน้ำที่ถูกต้องเนี่ยควรทำยังไงคะน้องออย
ค่ะ ค่ะ ค่ะอย่างที่พี่แอร์บอกไปนะคะทุกวันนี้ผลิตภัณฑ์น้ำดื่มเยอะมากๆเลยนะคะที่จริงอะค่ะก็คือน้ำเหมือนกันเนาะมันแตกต่างกันที่กระบวนการนะคะที่ที่มันทำให้เกิดความหลากหลายขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำต้มน้ำกรองน้ำแร่ค่ะพอมันผ่านคุณสมบัติต่างๆมาแล้วเนี่ยก็กลายเป็นแค่น้ำเปล่าค่ะก็คือน้ำเปล่าค่ะก็จะเป็นน้ำที่เอ่อเป็นน้ำบริสุทธิ์เนาะไม่มีสารอาหารอะไรนะคะเอ่อบทบาทสำคัญของเขาเนี่ยเขาก็เป็นตัวทำลายของสารอาหารนะคะแล้วก็ช่วยในการดูดซึมนะคะพอดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะคะในเลือดเราก็มีน้ำเนาะทีนี้ตัวสารอาหารนะคะก็ต้องใช้น้ำในการดูดซึมแล้วก็กระบวนการในเรื่องของขับถ่ายของเสียต่างๆด้วยนะคะประโยชน์ของน้ำอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือช่วยในการควบคุมน้ำหนักอ่าก็คือมันมีงานวิจัยออกมาค่ะว่าถ้าเราดื่มน้ำวันละสองลิตรนะคะจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญได้ถึง
อืม อืม
หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ได้เลยค่ะ
อืม
ค่ะ
น้ำมีประโยชน์มากๆเลยอะ
ใช่ค่ะ
อันนี้พี่เคยรู้มาก่อนเลยถ้าอย่างนั้นพี่ขอถามว่าแล้วน้ำแร่ล่ะแล้วจริงๆการดื่มน้ำแร่เนี่ยดียังไงคะน้องออย
คือน้ำแร่นะคะก็คือมันเป็นน้ำจากบาดาลนะคะจากตามแหล่งธรรมชาติที่มีแร่ธาตุอยู่นะคะซึ่งแร่ธาตุนะคะก็จะประกอบไปด้วยยกตัวอย่างเช่นพวกแคลเซียมนะคะฟอสฟอรัสนะคะโพแทสเซียมแมกนีเซียมต่างๆนะคะซึ่งลักษณะของน้ำค่ะก็จะมีรสชาตินะคะแล้วก็จะมีคล้ายๆเป็นความเป็นด่างซึ่งความเป็นด่างเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะก็จะช่วยในกระบวนการทำงานของร่างกายเนาะทำให้ร่างกายสดสดชื่นนะคะคือมันจะเหมาะสำหรับในในกลุ่มคน นักกีฬานะคะคนที่เสียเหงื่ออย่างเงี้ยค่ะพอเราดื่มแร่ธาตุเข้าไปอะค่ะซึ่งตัวแร่ธาตุก็ช่วยทำให้เราสดชื่นมากขึ้นหรือในกลุ่มคนที่รับประทานอาหารในกลุ่มที่มีความเป็นกรดสูงนะกินชากินกาแฟทุกวันนะคะการที่เราดื่มน้ำแร่เนี่ยก็จะช่วยเข้าไป
อืม
neutralize กรดในร่างกายเราได้ค่ะ
งั้นแสดงว่าพอเรากินน้ำแร่เข้าไปเนี่ยร่างกายเนี่ยก็จะได้รับแร่ธาตุตามที่น้องออยบอกเลย
ใช่ค่ะ
แปลว่า เหมาะกับทุกคนไหมคะ
คือไม่ ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้แนะนำให้รับประทานด้วยนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเราจะได้รับแร่ธาตุตามแหล่งอาหารอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นแคลเซียมเนี่ยเราก็ได้รับจากนม ส่วนโซเดียมเนี่ยก็มีตามแหล่งอาหารอยู่แล้ว อย่างเช่นพวกเนื้อนมไข่ผักผลไม้อย่างเงี้ยค่ะ แต่มันไม่ได้มีปริมาณเยอะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโซเดียมเราก็ไม่ต้องการในปริมาณที่เยอะอยู่แล้วอะค่ะ ในกลุ่มที่ไม่ควรจะกินเลยนะคะ ในกลุ่มแรกเลยเนาะ ก็คือคนที่รับประทานยาเกี่ยวกับพวกยาปฏิชีวนะแอนติไบโอติกต่างๆนะคะ
อืม
หรือในกลุ่มคนที่กินยาลดความดัน เพราะว่าตัวน้ำแร่ค่ะนะคะ จะมีความเป็นประจุเนาะ ตัวประจุเนี่ยนึกออกไหมคะ มันก็จะวิ่งไปจับตัวยาต่างๆ ทำให้ยาเนี่ยตกตะกอน ส่งผลทำให้ยาไม่ออกฤทธิ์
อืม อืม
สองนะคะ ก็คือกลุ่มคนไข้นะคะที่เป็นโรคความดันนะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องโซเดียมเนาะนะ คือตามข้อกำหนดแล้วอะค่ะ ก็ไม่ควรจะได้รับปริมาณโซเดียมเกิน สองพัน มิลลิกรัม ถ้าใครดื่มแบบ เอ่อ น้ำแร่เนี่ยวันละ สอง ลิตรเลยอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องไปดูเนาะว่า เฮ้ย ปริมาณน้ำข้างขวดที่เราดื่มไปเนี่ยได้รับปริมาณโซเดียมไปเท่าไหร่แล้ว แล้วเราต้องกินจากอาหารเท่าไหร่ถึงจะ เอ่อ ถึงจะไม่เกินข้อกำหนดนะคะถัดมานะคะในกลุ่ม
อืม
เอ่อ คนไข้ที่เป็นโรคหัวใจนะคะ คือแร่ธาตุที่สำคัญก็คือโพแทสเซียมนะคะ เพราะว่าตัวโพแทสเซียมอะค่ะก็จะมีผลต่อ ในเรื่องของการเต้นของหัวใจนะคะ กลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคไตนะคะ กินแร่ธา กินน้ำที่มีแร่ธาตุเงี้ยค่ะ ก็ถ้ากินมากจนเกินไปค่ะ ก็ทำให้ตกตะกอนเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะได้นะคะ
คือเหมือนร่างกายขับออกไม่ทัน ขับออกไม่หมด อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ คือด้วยความที่คนไข้ที่เป็นโรคไตอะค่ะ เขาในเรื่องของการกรองกรองไม่ดีอยู่แล้วนะคะ มันก็ทำให้พอกินมากไปเนี่ยกรองไม่ทันก็ตกตะกอนนะคะ
อืม
ก็เป็นนิ่วอุดตันได้นะคะแล้วก็ในกลุ่มของหญิงตั้งครรภ์นะคะ
อืม ค่ะ อืม
คือการที่ดื่มน้ำแร่ในปริมาณที่มากอะค่ะ ก็คือเป็นการสะสมแร่ธาตุนะคะ มันก็จะมีแร่ธาตุบางชนิดที่เป็นโลหะหนักเนาะ ถ้าเราทานเราดื่มมากจนเกินไปเนี่ยค่ะ ก็จะทำให้ไปสะสมที่ตัวทารกได้นะคะหรือในกลุ่มเด็กนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เด็กที่มีอายุน้อยกว่า เจ็ด ปีอะค่ะ ต้องเอ่อดูในเรื่องของปริมาณฟลูออไรด์อะค่ะ การที่ได้รับปริมาณฟลูออไรด์เติมเกินค่ากำหนดนะคะ ก็จะทำให้เอ่อฟันของเด็กเนี่ยตกกะไม่สวยงามได้
อ้าวเหรอ
ใช่ค่ะ
นึกว่าฟลูออไรด์จะมีแต่ข้อดีเสียอีก
ค่ะ
แต่จริงๆถ้าได้รับมากเกินไป
มากเกินไปใช่ค่ะ
ฟันเราอาจจะไม่สวยได้ด้วย อันนี้ในกรณีเด็กที่กำลังจะสร้างฟันถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แล้วกลุ่มน้ำวิตามินบ้างล่ะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยก็เยอะมากๆเลย พี่เดินเข้าไปก็เลือกไม่ถูกเลย ไม่รู้ว่าตัวเองควรกินหรือไม่ควรกินอะไรยังไงอะค่ะอ๋อ
ค่ะคือน้ำวิตามินที่ออกมาค่ะ คือผลิตภัณฑ์ทุกวันนี้ที่ออกมา มัน มัน เอ่อ ออกแบบให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมากกว่านะคะ คือออกมาเป็นทางเลือกนะคะ คือในกลุ่มคนที่ เอ่อ จะต้องมีไลฟ์สไตล์อย่างเช่นทำ ไอ เอฟ อยู่ หรือว่าเร่งรีบอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
กินไม่พออะค่ะ อ่า ก็ ก็อาจจะมีส่วนช่วยในตรงนี้ แต่ว่าในกลุ่ม ในกลุ่มคนที่รับประทานวิตามินเสริมอยู่แล้ว หรือว่ากลุ่มคนที่รับประทานอาหารที่ครบห้าหมู่อยู่แล้วอะค่ะ น้ำวิตามินนะคะก็ไม่ได้จำเป็นเนาะ อ่า ถ้าเรากินอาหารได้ครบห้าหมู่หลากหลายอะค่ะ
ค่ะ
เราก็ไม่จำเป็นต้องเสริมตรงนี้นะคะ
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยผลิตภัณฑ์ที่ออกมาก็จะเป็น เอ่อ เอ่อ น้ำดื่มวิตามินที่ละลายในน้ำก็คือกลุ่มวิตามิน บี กลุ่มวิตามิน ซี นะคะ ก็ต้องระวังด้วยเหมือนกันนะคะ ในน้ำวิตามิน
อ้าว
เพราะว่าคือถึงแม้ว่าเอ่อร่างกายเนี่ยจะสามารถขับออกได้นะคะอ่าแต่ว่าถ้าทานมากเกินไปอย่างเช่น วิตามินซีเนี่ยก็จะทำให้เกิดเอ่อเกิดตะกอนได้เหมือนกัน ก็ต้องระวังในกลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคไตเช่นเดียวกันค่ะ
อืม วิตามินบีนะคะเขาบอกว่าดื่มน้ำวิตามินปุ๊บจะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคือกลุ่มวิตามิน B ค่ะ ก็อย่าง B บี หนึ่ง กับ บี สอง อะค่ะ ก็จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบประสาท คือเรากินไปแล้วก็จะรู้สึก fresh อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะน้องออยค่ะ ให้น้องออยสรุปเลยดีกว่า
ค่ะ
ในเรื่องของการดื่มน้ำอย่างถูกต้อง ถ้าใครหลาย ๆ คนเนี่ยอยากดูดี ผิวมีน้ำมีนวลผิวสวย
ค่ะ
จริง ๆ ต้องกินน้ำยังไงให้ถูกวิธีคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วตามข้อกำหนดทั่วไปที่เรารู้กันนะคะ ก็คือดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อย แปดถึงสิบ แก้ว
อืม
นะคะ ต่อวันเนาะ หรือประมาณ สอง ลิตรนะคะ หรือถ้าใครอยากจะเฉพาะเจาะจงตามโครงสร้างเราเลยเนี่ย อ่ะ ก็จะมีตัวเลขให้คิดง่ายๆค่ะ
ค่ะ
สามสิบ ซีซี ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม อ่า ยกตัวอย่างสมมุติหนัก
อืม
หกสิบ นะคะก็คูณ
ค่ะ
สามสิบ ใช่ไหมคะ เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ก็ประมาณ สอง ลิตรนะคะ
อื
อ่าคือถ้าเราดื่มน้ำให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย
ม
กระบวนการทำงานต่างๆภายในเนี่ยก็จะดี ภายในดีภายนอกก็จะส่งผลออกมาถึงเซลล์ผิวที่อยู่ด้านนอกสุด
ค่ะ
นะคะ ค่ะ แล้วก็ฝากถึงในเรื่องของการเลือกรับประทานหรือดื่มน้ำนะคะ พวกน้ำแร่น้ำวิตามินอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ต้องดื่มสลับกับน้ำเปล่าด้วยนะคะ เพื่อเอ่อไม่ให้ร่างกายเนี่ยสะสมวิตามินหรือแร่ธาตุชนิดใดชนิดหนึ่งมากจนเกินไปนะคะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ากระจ่างเลยเนาะน้องออยเนาะการดื่มน้ำเนี่ยนะคะที่ถูกต้องก็คือกินในปริมาณที่พอดี
ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็รวมไปถึงแร่ธาตุต่างๆ ถ้าเราได้รับสารอาหารเพียงพอแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ไม่จำเป็นจะต้องดื่มน้ำแร่ หรือว่าน้ำวิตามินที่มันราคาค่อนข้างสูงเลยเนาะ
ค่ะ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณน้องออยมากๆเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เพราะว่าในช่วง Healthy Skills เนี่ยนะคะ แอร์มีทักษะดีๆมาฝากกัน แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้น พักกันสักครู่เดียวค่ะ